วันนี้มันช่างอบอวลไปด้วยความรักจริงๆ สวัสดีครับผม ต้อนรับนะครับทุกๆคนเลยที่กำลังมีความรักอยู่เข้าสู่รายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีกับ Admissions on Air ครับ วันนี้นะครับพี่คาร์บอนจะพาน้องๆไปทัวร์กันที่คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับพี่คาร์บอน และก็จะไปพบกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราไปพบกับช่วงนี้กันก่อนดีกว่า AD Club ขยับข่าว โอกาสดีๆสำหรับชายไทยมาถึงแล้วนะครับ เพราะว่าศูนย์ฝึกพาณิชย์นาวีเขารับสมัครนักเรียนเดินเรือพาณิชย์ และหลักสูตรที่เขาเปิดรับนะครับน้องๆมี สอง หลักสูตรด้วยกัน คือวิทยาการเดินเรือ นักเรียนเดินเรือพาณิชย์ และวิศวกรรมเครื่องกลเรือครับผม ต้องเป็นน้องๆที่สำเร็จการศึกษาชั้นม หก แล้ว เป็นเพศชายเท่านั้นนะครับ แผนการเรียนวิทย์คณิต จี แพ็ก ไม่ต่ำกว่า สองจุดสองห้า อายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีครับ สูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร สายตาปกติไม่บอดสี ไม่มีรอยสัก แล้วก็จะต้องไม่ติดพันเรื่องของการเรียนรอดออยู่นะครับสำหรับการสอบนะครับต้องบอกว่าสอบหลายรูปแบบมากๆครับหนึ่งเลยเขาจะมีการสอบพละศึกษา น้องๆจะต้องว่ายน้ำนะครับ ความยาวหรือความไกลเนี่ยยี่สิบห้า เมตร ภายในระยะเวลา ยี่สิบห้า วินาที นอกจากนั้นจะต้องวิ่งนะครับ สี่ร้อย เมตร ภายในระยะเวลา สอง นาทีครับผม ต้องอึดแล้วก็ต้องฮึบมากๆเลยนะฮะมีการสอบทฤษฎีด้วยได้แก่วิชาวิทยาศาสตร์นะครับก็คือฟิสิกส์และก็เคมี มีการสอบคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และก็ Aptitude Test ครับ นอกจากนั้นมีการสอบสัมภาษณ์อีกด้วย สามารถไปดูรายละเอียดนะครับ แล้วก็ไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลย ซึ่งเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบหก เมษายนนี้ครับผม ช่วงหน้าครับ เอาใจเลยสำหรับใครที่ชอบเรื่องของคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับจะเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เมื่อวานดูกันไปแล้วที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้มาดูที่จุฬากันว่าเขามีความแตกต่างกันยังไงครับ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
มาแล้วครับผม มาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้พี่คาร์บอนเขาจะพาน้องๆไปเจออะไรกันบ้างที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ในช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยครับ
สวัสดีครับ อยู่กับพี่คาร์บอนในช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัย น้องๆครับถ้าหากเราพูดถึงคอมพิวเตอร์นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเยอะแยะมากมายไปหมดครับวันนี้พี่คาร์บอนจึงพาน้องๆมาทัวร์อยู่กันที่ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับที่นี่เขามีคอนเซปต์ที่ว่าจากรากฐานสู่สังคมนวัตกรรม จะมีอะไรน่าสนใจและพิเศษแค่ไหน ตามพี่คาร์บอนไปเลยครับ เย้ น้องๆครับและตอนนี้นะครับพี่คาร์บอนก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐวุฒิหนูไพโรจน์หัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับวันนี้คาร์บอนจะมาขอความรู้จากอาจารย์ครับว่า
ครับผม
วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
โอเคครับก็ถ้าเกิดสำหรับวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยก็เป็นหลักสูตร สี่ ปี
ครับ
นะครับที่อยู่ภายใต้ของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับก็ในปีแรกเนี่ยเราก็จะเรียนรวมกับทางเป็นเรียนทางพื้นฐานวิศวกรรม แล้วพอปี สอง ถึงปีสี่เนี่ยก็จะมาเรียนวิชาในภาค ซึ่งในภาคเนี่ยก็จะมีสอนตั้งแต่เรื่องของทฤษฎีพื้นฐานที่เรียกว่า Foundation
ครับ
มีทางฝั่งในเรื่องพวกฮาร์ดแวร์เพิ่งจะมีทั้งเรียนในพวกเรื่องเกี่ยวกับพวก
อืม
embedded system ซึ่งกำลังเป็นที่น่าสนใจตอนนี้
ครับ ครับผม
นะครับรวมไปถึงในเรื่องของพวก advanced architecture ก็คือพวกการออกแบบฮาร์ดแวร์ชั้นสูง
ครับ
นะครับรวมไปถึงในเรื่องของพวกทางฝั่ง System Software ครับผม
เขารู้สึกสนใจมากครับกับสาขาวิชานี้จึงอยากไปทัวร์ที่นี่ได้ไหมครับ
ครับ โอ้ยินดีเลยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับที่มาให้ความรู้กับคาร์บอนและน้องๆครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่คือพี่จุ้ยใช่ไหมครับ
ห้องนี้นะครับคือห้อง iScale นะครับในส่วนวิชานี้วิชา Computer Engineering Essential เนี่ยจะสอนทางพื้นฐานของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับสังเกตได้ว่าอาจารย์จะใช้ประโยชน์ของห้องนี้ก็คืออาจารย์สามารถเข้าถึงได้ทันทีเมื่อมีปัญหาเราสามารถยกมือขึ้นได้เลย แล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถทำงานค้นคว้าหาข้อมูลหน้าคอมพิวเตอร์ได้ทำงานมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเราได้ด้วยครับผมตามคำขวัญของคณะเรานะครับ Foundation Toward Innovation นะครับจากรากฐานสู่สังคมนวัตกรรมนะครับ ซึ่งนวัตกรที่ดีเนี่ยจะต้องมีการค้นคว้าหาความรู้นะครับ เพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ นี่เลยครับ พี่เจมส์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอามากันทำไมมากันทำไมครับเนี่ย
อ่ะงั้นกลับเลยนะฮะ
อ๋อโอเคโอเคนั่งกัน อ่าพี่เจมส์แนะนำตัวสักนิดหนึ่ง
ชื่อเจมส์นะครับชื่อปริเมศวงศ์สัตยนนท์ชื่อเล่นชื่อเจมส์ครับ
ผลงานมีอะไรบ้างได้ข่าวว่าอื้อหือดีกรีแชมป์โลก
อืม
จริงไหมครับหรือว่าเป็นเรื่องโกหก
นี่คือรางวัลอะไรฮะ
โกหกโกหกครับโกหก
อ้าว
จริงครับล้อเล่นก็ก็ไปทำเกมชื่อว่าไทม์ไลน์มาฮะแล้วก็ไปประกวดได้แชมป์โลกจากการแข่งขัน
อ่า อ่า
Imagine ครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับซึ่งของตัวเกมนี้ก็จะมีการคิดอ่าอย่างเช่นเรื่องของความสนุกเรื่องของความแปลกใหม่แล้วก็ความเป็นไปได้ทางเชิงธุรกิจด้วยครับผมก็ตอนนี้หลังจากที่ไปแข่งกันมาเสร็จปุ๊บก็กลับมาเปิดบริษัทสตาร์ทอัพกับเพื่อนๆที่ไปแข่งด้วยกันครับ โดยการพัฒนาเกมนี้ต่อนะฮะ นะครับ โอเคสังเกตได้ว่าศัตรูเขาก็จะเดิน เราก็ต้องรอศัตรูผ่านไปก่อน
ครับสำหรับน้องๆทุกคนนะครับที่ชื่นชอบในเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับชอบที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมคิดค้นอะไรใหม่ๆเพื่อสังคมและเพื่อประเทศชาตินะครับเอ่อคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์เรายินดีต้อนรับน้องๆอยู่เสมอนะครับผม
เอ่อพี่เชื่อว่าน้องทุกคนมีความฝันอย่างพี่เองก็เคยมีความฝันเหมือนกันพี่เชื่อว่าถ้าน้องทำอะไรกับความฝันของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วน้องสามารถเป็นอะไรก็ได้น้องสามารถทำอะไรก็ได้ครับอย่างเช่นพี่เองพี่ก็สามารถเป็นแชมป์โลกได้เหมือนกันและวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์นี้ก็เป็นอีกเวทีหนึ่งที่สามารถให้น้องต่อยอดความฝันของตัวเองได้ครับ
สำหรับวันนี้ครับช่วง Teen Tour เปิดรั้วมหาวิทยาลัยก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พี่คาร์บอน พี่จุ้ย พี่เจมส์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ที่นี่ใช่คณะในฝันของน้องๆ หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่าใช่ก็ลุยต่อไป แต่ว่าถ้าไม่ใช่นะครับ ไม่เป็นไร มาหาคำตอบแล้วก็มาค้นหากันต่อในรายการ Admissions on Air นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันได้จันทร์ถึงศุกร์ สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณทาง MCOT Family ช่อง สิบสี่ แห่งนี้ วันนี้พี่ก้าวและทีมงานทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ